สวัสดีค่ะแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามรอยพ่อด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะถ้ากดแล้วไปชมกันเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มกะสิพา มาย้ายขี้หมูแล้วจ้าก่อนน้องแก้มสิหว่านข้าว พอ น้องแก้มได้ขี้หมูมาจาก ของฟาร์มฮาวิดาฟาร์มในงบศูนย์บาท พอน้องแก้มมีหมูน้องแก้มก็กอกเอาขี้หมูบ่ได้ไปซื้อขี้ไก่เหมือนกับทุกปีเด้อจ้า น้องแก้มใส่ขี้หมูของเจ้าของ ก็ได้ประมาณร้อยกว่าสอบอยู่เด้อจ้า ย้ายแต่ละไร่ น้องแก้มก็สิย้ายไร่นี่เด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มไปเฮ็ดกันเลยเด้อจ้า ที่ย้ายขี้หมูของน้องแก้มไม่ง่ายนะน้องแก้มมันยังบ่ทนมันหนักน้องแก้มก็ หลังจากที่น้องแก้มใส่ฝุ่นแล้วแล้วเดี๋ยวน้องแก้มก็สิพาไปหว่านข้าวเด้อจ้า ค่ะมื้อนี้เห็นน้องแก้มแต่งตัวบ้านๆแบบนี้น้องแก้มบ่ได้มาเลี้ยงหมูดอกเด้อจ้า น้องแก้มได้มาถึงเวลาเฮ็ดนาของน้องแก้มแล้วน้องแก้มก็สิฟ้าวแล่นลงมานากับพ่อกับแม่น้องแก้มเด้อจ้าน้องแก้มก็สิมาซอยพ่อซอยแม่หว่านข้าวเด้อจ้า แล้วน้องแก้มก็สิเริ่มหว่านข้าวซอยพ่อซอยแม่ อย่างแรกเราต้องมีข้าวเด้อจ้ะ ข้าวเปลือกเด้อจ้ะ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวมะลิ แล้วแต่ทุกคนเด้อจ้ะที่จะหว่าน ตอนนี้น้องแก้มหว่านข้าวอิหยังน้องแก้มก็บ่ทันได้รู้เด้อน้องแก้มสิถามอีพ่ออีแม่ให้เด้อจ้ะว่าน้องแก้มหว่านข้าวหยัง น้องแก้มหว่านอยู่นาเด้อจ้า น้องแก้มมาซอยพ่อซอยแม่มื้อนี้ก็เพราะว่าน้องแก้มจั่งบ่ได้อยู่เรือนคนเดียวบ่ได้เหงาเด้อจ้ะ แถมน้องแก้มได้เฮ็ดงานแล้วก็ฝึกให้เจ้าของเป็นตนของเจ้าของเด้อจ้า น้องแก้มก็เลยขอพ่อขอแม่มาเด้อจ้า เดี๋ยวน้องแก้มก็สิเริ่มหว่านข้าวก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวน้องแก้มก็สิไปหว่านเด้อจ้า ไปก่อนเด้อจ้า น้องแก้มสิเอาข้าวเทใส่ถังหน่อยเด้อจ้า นี่คือข้าวเจ้าเด้อจ้า น้องแก้มไปถามพ่อกับแม่มาให้แล้ว น้องแก้มหว่านข้าวเจ้า น้องแก้มหว่านทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว ข้าวมะลิบ่มีเด้อจ้า น้องแก้มผิดก็ขออภัยเด้อจ้า มื้อเมื่อกี้แม่บอกมาใหม่ว่าอันนี้คือข้าวเจ้าหรือข้าวมะลินั่นเองเด้อน้องแก้มก็เริ่มหว่านกันเด้อจ้า เดี๋ยวน้องแก้มก็สิไปยืนข้างพ่อตั้งหน้ามาเลยเด้อจ้ะ ข้าวน้องแก้มหว่านลงก็สิเป็นแนวนี้เด้อจ้า เพิ่งหัดหว่านครั้งแรกเด้อจ้า เขาไปแล้วเด้อจ้า อีพ่ออีแม่บอกว่ามันบ่ผ่านเด้อจ้า น้องแก้มก็เลยมาต้องมาเปลี่ยนแผนกใหม่ น้องแก้มต้องมาส่งข้าวให้พ่อกับแม่เด้อจ้า แล้วน้องแก้มพาข้าวของพ่อของแม่เบิด น้องแก้มก็สิได้ส่งให้พ่อให้แม่เด้อจ้า แล้วน้องแก้มก็สิส่งให้พ่อให้แม่ก่อนเด้อจ้า
เบิดแล้วแก้ม เอาเบิดแล้วมา
นี่เด้อจ้าคือข้าวที่น้องแก้มเทไว้ก็สิส่งให้อีแม่อีพ่อเด้อจ้า พาข้าวเบิดแล้ว ตอนนี้น้องแก้มได้ส่งให้อีแม่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ข้าวก็สิเหลืออยู่ส่ำนี้ใส่มาเต็มกระคูเด้อจ้า แล้วเราสิไปยืนหาให้อีพ่ออีแม่ เอิ้นเอาข้าวเด้อจ้า เดี๋ยวให้ ทุกคนเบิ่งวิธีการหว่านข้าวกันเด้อจ้า แก้มน้องแก้มสิมาบอกให้ฟังว่าหว่านให้มันห่างพอดีพอดีอย่าให้มันจุกจุกคือของน้องแก้มเด้อจ้า ของน้องแก้มมันเป็นจุกจุกมันกะสิเขาเกิดผุ่มกันเด้อจ้าคือจังพ่อแม่น้องแก้มหว่านก็ห่างกันอยู่เด้อจ้าน้องแก้มหว่านบ่เป็น แล้วก็น้องแก้มก็เลยให้แม่หว่านแทนน้องแก้มก็ส่งเขาเด้อจ้า น้องแก้มก็สิถาไปส่งเขาให้อีพ่อต่อไปเด้อจ้าอีแม่ได้แล้วเหลือแต่อีพ่อแล้วจ้า เดี๋ยวน้องแก้มก็สิขนเขาไปให้อีพ่อกันเด้อจ้า เดี๋ยวน้องแก้มส่งเขาไปให้อีพ่อกันเด้อจ้า ตอนนี้จะนักเสียงเลยจ้ะ เดี๋ยวน้องแก้มเอาของอีพ่อกันเด้อจ้า ตอนนี้น้องแก้มให้เขาอีพ่อจนเบิดแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็สิไปเทเขาใส่ถังกันเด้อจ้า นี่เด้อจ้า เทสะเขาใส่กับคู่ของน้องแก้มแล้วแต่ คนที่จะยกได้ ยกได้หน่อยก็เอาหน่อยยกได้หลายก็เอาหลายเด้อจ้า น้องแก้มก็สิเอาใส่เบิดกระสอบเลย นี่ให้หนึ่งน้องแก้มได้เบิดไปแล้วกระสอบหนึ่ง เอาไปให้หาให้อีพ่ออีแม่แป๊บนึงเด้อจ้ะ เดี๋ยวให้พ่อกับแม่เรียก เหนื่อยแห้งนั่งพักกัน อีแม่ก่อนเด้อจ้ะอีแม่เบิดแล้ว แม่ได้กับกระถางหน่อยก็เลยได้เบิดเร็วก็พอแล้วจ้ะ แล้วน้องแก้มก็สิคนไปให้แม่กันเด้อจ้ะ เขาว่าเลยได้กระสอบหนึ่ง
โอ้ยพอดีละ เลิกงานพอดี เลิกงานพอดีเดี๋ยวไปแบกมามา
เดี๋ยวน้องแก้มก็สิไปนั่งถ่าให้พ่อเอิ่นต่อไปเด้อจ้ะ กลับไปที่เดิม ที่น้องแก้มว่านแล้ว ทุกไห้ทุกหน้าของน้องแก้มเสร็จแล้วน้องแก้มก็สีเริ่มใส่ปุ๋ยฉีดยาเด้อจ้ะ ตอนนี้ น้องแก้มหว่านมาได้แล้วทุกหน้าทุกไห้พึ่งหว่านได้สองไห้เด้อจ้ะ ก็เริ่มเพิ่นได้ฉีดยาเด้อจ้าน้องแก้มก็เลยว่าสิหว่านให้ทุกไห้ทุกหน้าฉีดยาเพื่อป้องกันหญ้าให้เขาของน้องแก้มใหญ่เร็วได้กินเร็วเด้อจ้าเพราะช่วงนี้ ช่วงนี้เพราะน้องแก้มสิได้หว่านข้าวแล้วก็เฮ็ดให้เขางามหลังจากที่เราฉีดยาด้วยจ้าน้องแก้มก็เลยหว่านเขาให้แล้วก่อนน้องแก้มค่อยสิฉีดยาด้วยจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็สินั่งพักเหมือนเดิมจนกว่าน้องแก้มสิไปให้ที่สองด้วยจ้านี่น้องแก้มให้หนึ่งใส่ต่อกระสอบหนึ่งด้วยจ้าหรือบ้านในหอดกระสอบหนึ่งเลยจ้าต่อให้หนึ่งเดี๋ยวน้องแก้มก็สินั่งพักตรงนี้ก่อนด้วยจ้าอะไรนะเปลี่ยนหมวกเอาเป็นเสือแล้วด้วยจ้าหมวกเข้าน้องแก้มเอาให้เอื่อยใส่ด้วยจ้าแล้วน้องแก้มก็สิไปเอากับคู่สีน้ำเงินของน้องแก้มคือเก่าเอามาใส่เขาด้วยจ้าเดี๋ยวน้องแก้มกับสียางไปกันด้วยจ้าตอนนี้น้องแก้มเอาตอนนี้น้องแก้มได้เอากับคู่สีน้ำเงินแล้วน้องแก้มเทเขาแล้วทำนี้แล้วจ้าน้องแก้มก็สิไปแกะถุงเขาตัวเก่ามาใส่กับคู่ด้วยจ้าน้องแก้มเป็นเหมือนกับผมหอบพอน้องแก้มแล่นหลายด้วยจ้าแก้มก็เปลือยเข้าน้องแก้มกาสีเริ่มผ้ากันคุ้นเขาด้วยจ้านี่คือเอื้อยของน้องแก้มสิว่าคุ้นเขาซอยด้วยจ้าเขาสิเอาห้างนี่น้องแก้มก็เปื่อยเข้าน้องแก้มก็ได้ค้นเขาลงมาหนีแล้วด้วยจ้าน้องแก้มก็สิเอาอันปูมาเทเขาใส่แล้วก็เอาส่งให้อีพ่ออีแม่เหมือนเดิมด้วยจ้าน้องแก้มก็สิย่าเบาคู่กันด้วยจ้า
ที่ มันก็ไป
นี่เราไปกินน้ำกันเถอะ
อืม
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะถ้า
ได้ไง ไปลงงานแบบนี้เดี๋ยวลงแล้ว